ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ คลิปนี้เป็นฮานอยพิเศษนะครับ ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ผมให้เลขวิ่ง อ่า เลขไว้เป็นแนวทางนะครับ ตัววิ่งตัวรูดก็คือ หนึ่ง กับ เก้า นะครับ ของวันนี้นะครับ ตัวรองคือ เจ็ด ครับ ฮานอยพิเศษนะครับ อืม <coughs> ครับ ตัวเจาะก็มีนี่นะครับ ชุดเจาะมี หนึ่งแปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม เก้าแปด เก้าศูนย์ เก้าสาม นะครับ เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม นะครับ ตัวกัน กันก็มี หนึ่งห้า หนึ่งสอง เจ็ดสอง เก้าห้า เก้าสอง เจ็ดห้า ครับ นี่คือตัวกันนะครับ ส่วน อ่า เจ็ดนี่ อ่า ใครที่เอาไป อ่า ใครที่ เอฟ ซี ท่านใดที่จะเอาไปใช้นะครับ ก็ อ่า เจ็ดตัวนี้อันตรายนะครับ ผมบอกไว้ก่อนครับ เพราะว่า อ่า โอกาสมามีสูงเหมือนกันครับ อ่า ถ้ามามันจะอยู่หลักร้อย หรือไม่ก็อยู่หลักสิบล่างครับ โปรดระวังนะครับ ของฮานอยพิเศษนะครับ มีอีกวิธีหนึ่งก็คือว่าถ้ามันมามีอีกวิธีแต่มันยากหน่อยก็คือมันจะเบิ้ลนะครับ ของฮานอยพิเศษนะครับ ครับ เราก็จะไปต่อฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติก็มี อ่า ผมให้เลขไว้เป็นแนวทางนะครับ ตัววิ่งตัวรูดก็คือ หนึ่ง กับ ห้า นะครับ ตัวรองคือ สอง นะครับ อืม <laughs> ครับ ก็ อ่า นี่ครับ นี่คือเจาะนะครับ ตัวเจาะของ เอ่อ ฮานอยปกตินะครับ มี สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม สอง สาม แปด นะครับ สี่ หนึ่ง สี่ ห้า สี่ สอง สี่ แปด ครับ ตัวกันนะครับ กันก็มี สาม เจ็ด สี่ สาม แล้วก็ หก เจ็ด หก สาม แล้วก็ หก สี่ นะครับ ตัวกันนะครับ ครับ เราก็จะไปต่อฮานอย วี ไอ พี เลยนะครับ ฮานอย วี ไอ พี อืม ผมก็ให้เลขไว้เป็นแนวทางนะครับ ตัววิ่งตัวรูดก็คือ เจ็ด กับ แปด นะครับ ของวันนี้นะครับ อ่า อันนี้เป็นชุดเจาะนะครับ ก็มี เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด หก แล้วก็ แปด สาม แปด ห้า แปด หก สาม ห้า สาม หก แล้วก็ ห้า หก นะครับ ครับ เดี๋ยวผมขอเวลาท้ายคลิปสักเล็กน้อยนะครับ ไปทวนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ เพิ่ง อ่า ซึ่งจะให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้เห็นว่า อ่า มันเป็นเช่นไรนะครับ ขอเวลาสักเล็กน้อยครับ ครับ นี่นะครับของวันที่ยี่สิบสามตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามนะครับ ไม่รู้ท่านเห็นเปล่าครับ วันที่ยี่สิบสามที่ผมให้อ่าวางเลขเอาไว้นะครับมีศูนย์กับหกนะครับตัววิ่งตัวรูดมันไม่เข้าแต่มันไปเข้าตัวเจาะก็คือห้าหนึ่ง แล้วห้าหนึ่งนี่อ่า คือ สรุปโดยรวมไม่รู้ว่า เอฟ ซี ท่านเห็นไหมเอ่ย อ่านี่นะครับห้าหนึ่งนะครับ ห้าหนึ่งชุดแรกกันคือตัวนี้นะครับ เสร็จแล้ววันรุ่งขึ้นฮะ อ่านี่ครับ ก็ยังอยู่ห้าหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ <laughs> แล้วติดวิ่งหกมาด้วยไปอยู่หลักร้อยนะครับ อ่าเห็นไหมครับ เสร็จแล้วอ่าอันนี้วันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มาวันที่ยี่สิบห้า ก็ศูนย์กับหกก็เข้าไปเห็นปะครับ แล้วก็มาวันที่ยี่สิบหก ไม่รู้ เอฟ ซี ท่านเห็นไหม มันก็ไปลงหกหก ซึ่งมันมีอายุการ มีอายุอยู่อืมน่าจะอยู่ทักทักห้าวันได้อะนะครับ จากที่ผมสังเคยเคยสังเกตมานะครับ แล้วก็มาทวนของฮานอยปกติอีกทีหนึ่ง อ่าฮานอยปกติอ่า วันที่ยี่สิบสามผมให้ไว้ อืม ก็คืออ่าหกศูนย์เห็นไหมครับนี่ครับวันที่ยี่สิบสามนะครับ ซึ่งเข้าไปตัวนี้นะครับ แล้วพาวันที่ยี่สิบสี่ก็สามแปดเห็นไหมครับเนี่ยสามแปดนะครับ ไม่รู้ เอฟ ซี เห็นไหมครับ สามแปดนะครับ <laughs> มันก็ซึ่งเป็นการที่ว่าแปลกใจอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็มาวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้ามัน ยี่สิบห้าหลุด ยี่สิบห้าหลุด ก็ไปวันที่ยี่สิบหกเลยยี่สิบหกก็มันไปลง ลงเก้าศูนย์ เห็นปะครับ เนี่ยเก้าศูนย์ ก็คือเมื่อวานนี้ ซึ่งผมเกตมาหลายอ่าหลายครั้งแล้ว ก็จึงอยากกราบเรียนให้สมาชิกอ่า เอฟ ซี ทุกท่านทราบว่าบางทีผมหยุดไปหรือไงไปเนี่ย อ่าก็ให้เอาของเก่ามาพิจารณาหน่อย ครับมันมีอายุการใช้งานหรือว่ามีอายุการใช้อยู่เพราะว่า อ่า อยู่ประมาณสักห้าวันได้อะนะครับ สามวันถึงห้าวันเอางี้ดีกว่านะครับอันนี้ผมเกินๆเอาไว้ ครับแล้วก็มาดูของฮานอยวี อ่าฮานอยวีก็วันแรกก็เข้าวิ่งตัววิ่งไปอย่างเดียว นะครับแปด เนี่ยครับนี่ นะครับของวันที่ยี่สิบสามครับแล้วก็มาวันที่อ่า อ่า วันที่ยี่สิบสี่ก็หลุด นะครับยี่สิบสี่หลุด ยี่สิบห้า อ่า ก็หลุดอีกเหมือนกันครับเข้าต่อตัววิ่งอย่างเดียวก็คือแปดกับเจ็ด เห็นไหมครับ ส่วนวันที่ยี่สิบหกเมื่อวานนี้ผมไม่ได้จด <laughs> ครับถ้ายังไงก็อ่าครับ เอฟ ซี ท่านใดดูทันไหมครับอ่าอ่านี่นะครับทวนอีกครั้งนะครับ เพื่อความไม่ให้เสียไม่ให้เสียเวลาของท่านนะครับ ครับเห็นไหมครับของฮานอย พิเศษนะครับแล้วก็อันนี้ฮานอยปกตินะครับ อ่านี่นะครับ ส่วนอันนี้ฮานอย V นะครับ อ่าถ้าไงก็ ให้ท่านเอาไป เลือกเลือกเอาก็แล้วกันนะครับ <laughs> อ่าเพื่อเป็นแนวทางครับ แล้วเดี๋ยวอ่าเย็นนี้เรามาลุ้นกันนะครับ อ่าก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีครับ มีตังค์ใช้กันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ